หาผลหารและเศษ 18 หารด้วย 2 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 2 คูณจำนวนใด จะได้ 18 โดยการท่องสูตรคูณ 2 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 5 เป็น 10 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 7 เป็น 14 2 คูณ 8 เป็น 16 2 คูณ 9 เป็น 18 2 คูณ 9 เป็น 18 ได้เท่ากับตัวตั้งพอดีเลยนะคะ ก็คือไม่เหลือเศษ หรือว่า เศษศูนย์นั่นเองก็คือไม่เหลือเศษ 18 หาร 2 ได้ 9 เศษ 0 การที่หารได้พอดี หรือว่าไม่มีเศษ หรือว่าเศษเป็น 0 เรียกว่าการหารลงตัว